ค้ามาถาม
ไม่มีอะไรขายเหรอ
ไม่มีครับ ลูกค้ามาถามหาเค้กครับ ไม่ได้กินสักคนเลย
ทุกคน ตัวนี้คือ What happened my cafe คะเนี่ย บ่มีของขาย อ๋อ ของเข้าวันไหนอ่ะ
ตอนนี้ ตอนเย็นครับ วันนี้ครับ
เย็นนี้เหรอ
ใช่ครับ
ก็คือวันนี้ไม่ได้กินใช่ไหม
ไม่ได้กินเลยครับ
เสียใจจัง ขายดีขนาดนี้มีแต่จานแล้วก็จานจานจาน เห็นแต่ชื่อบลูเบอร์รี่ชีสพายมะพร้าวครีมสดอย่างนี้ โอ้ย เบิร์ดละพี่น้อง แต่ว่าอย่างเขามีน้ำกินอยู่เนาะ ใช่ไหม สวัสดีครับ
มาแต่หนองพอกร้อยเอ็ด
แต่ว่าบ่ได้กินอย่างนั้นติ
บ่ได้กินซ้ำ
โอ้ เนาะ
แต่ว่าได้พ้อโตก็ดีใจ
เอามัทฉะพรีเมียมเนี่ยมีอยู่เลย
มัทฉะพรีเมียม
ฮะ
มัทฉะ
เอามัทฉะดอง โอเค
แก้วหนึ่งนะครับ ครับ หวานปกตินะครับ
หวานน้อย หวานน้อย ใครที่มาที่นี่นะครับ ผมต้องขออภัยด้วยวันนี้เค้กเราหมดจริงๆ ลอดช่องก็หมดหรอ อุ๊ย ไปกินที่สาขาอุดรเด้อ สาขาอุดรเขาอาจจะเปิดเพราะว่าขอนแก่นเปิดใหม่เฮ็ดซื้ออีหลี 110 บาท ยังไงก็ไม่พอขาย เพราะว่าใครมาก็ผ่านก็มาหิ้ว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 เอานะครับผม โอเค
ป๊าด พี่น้อง นี่ล่ะ นี่ล่ะ เขาว่าคนดีเฮ็ดหยังกะรุ่งเรือง เฮ็ดหยังกะเจริญก้าวหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บอสบิ๊กไปคาเฟ่ พี่น้อง ไปคาเฟ่สาขา 2 อยู่ขอนแก่น ทางออกสนามบินพี่น้องเอ้ย ไปคาเฟ่มื้อนี้ หาแนวสิกินกะบ่มี เค้กเบิดทุกก้อน บ่มีเค้กเหลือจักก้อน ปังคักปังแน่ เฮ็ดอิหยังกะปังเนาะ คนสิปังเนาะพี่น้องเนาะ สะออนแฮงหลาย สะออนแฮงหลาย สะออนนำบอสบิ๊ก คันว่าเฮ็ดธุรกิจอิหยังกะรุ่งเรืองไปเบิด แต่อีโตนเนาะ แต่อีโตนผู้จอบ <laughs> แต่อีโตนผู้จอบ จอบให้เพิ่นเจ๊งนั่นแหม ผู้จอบให้เพิ่นเจ๊งนั่นแหม เฮ็ดจั่งใดมาแต่อีโตนแท้ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ขายเบิดซุมื้อ ขนาดบ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์เด้นี่ ขนาดเป็นวันธรรมดายังเบิด บ่อยากคิดพ้อสิเป็นวันหยุดพี่น้องเอ้ย มีเท่าใดก็เบิดเท่านั้น เค้กเต็มตู้ก็เบิด เหลือแต่จาน ขนาดเจ้าของร้านสิไปกินยังบ่ได้กิน สะออนแฮงเด้ มีแต่รุ่งแต่เรือง มีแต่เจริญเจริญเนาะ คนดีเนาะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ พุ้นเด้ เพิ่นว่า ไปเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดแต่นี้เฮาสิได้กิน ผู้ใดสิอยากกินเค้กต้องไปแต่เช้าบ่ฮือ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดสาวบึงกาฬสิได้กินนำบ้านนำเมืองหมู่ แฮงเป็นคนสวยอยู่ บ่แม่นสวยงามเด้อพี่น้อง ตื่นสวย สิได้มีบุญวาสนากินเค้กอันคาเฟ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่บาดทีนี้ ฟินแลนด์คาเฟ่ เฮ็ดจั่งใดอันสาวบึงกาฬจะมีโอกาสได้กิน คันสิเบิดไวเบิดวาปานนี้ พุ้นละ เสาร์อาทิตย์นี้สิไปจัดอยู่ สิไปจัดเค้กเพิ่นอยู่ อยากกินเค้กลอดช่องเนาะพี่น้องเนาะ เห็นผู้ใดไปก็รีวิวลงเป็นตาสะออนคัก เป็นตาแซ่บตานัวคัก เฮ้ย สะออนหลาย เฮ็ดอิหยังกะปังเบิดซุแนว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ้ย เอาอะไรมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่ เสียใจนำเด้อ ผู้จอบนะ ผู้จอบเพิ่นน่ะเสียใจด้วยนะคะ เฮ็ดหยังกะปัง เฮ็ดหยังกะรุ่งเรือง เฮ็ดหยังกะมีแต่เจริญ เจริญ เจริญ แนวคนเฮ็ดดีเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮ็ดดีเฮ็ดหยังกะเทวดาเพิ่นเห็น คนกะเห็น คนกะเห็นเป็นบางคนล่ะว่า ผู้บางคนกะบ่ทันได้เปิดตาออกเนาะ เพิ่นกะสิบ่เห็นปานใด แต่ว่าเทวดาเพิ่นเห็นเด้ เทวดาฟ้าดินเพิ่นเห็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่าง เพิ่นสิคันแข้วเฮา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มีแต่รวย รวย รวย รวย